เอาละกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการระฆังสุขภาพนะครับ อาจารย์ฮะ สองเบรกที่เราได้พูดคุยกันนะก็ถือว่าเป็นสองเบรกที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพจริงๆล่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เบรกนี้ก็ห้ามพลาดนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็หลายๆท่านที่กำลังนั่งอยู่หน้าจอนะฮะแล้วก็อยากจะ สอบถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรนะฮะที่
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีของเราจำหน่ายนะครับจะเป็นม่วงชื่นนะครับ
อือฮึ ก็แจกฟรีด้วย
อ่าแจกฟรีนี่อันนี้แจกฟรีฮะอาจารย์ <laughs> อันนี้แจกฟรีเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรเข้ามา
ขอรับ
ขอขอรับได้นะครับหรือว่าอ่าอยากจะ นำไป อ่าเขาเรียกอะไรนำไปดื่ม
แล้วไม่ลืมอ่า
นะครับนำไปดื่มนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันนะฮะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
แจ้งเข้ามาได้นะครับเพราะว่าสิ่งดีๆนะครับเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้รับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็สอบถามกันนะฮะ อาจารย์ครับ เบรกนี้
เอ่อ เบรกที่แล้วเนี่ย
อืม
มันเกี่ยวข้องกับสมอง
สมอง
เกี่ยวข้องกับโรคความจำเกี่ยวข้องกับระบบประสาท
ครับ ครับ
ซึ่ง เอ่อ เราบอกได้เลยว่าถ้าแผนปัจจุบันแล้วก็จะยากนิดนึง เกี่ยวกับพาร์กินสัน
อืม ครับ
เกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับระบบประสาท
ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นเนี่ย มักจะหดหู่ตัวเองอะ
อืม
คือเป็นแล้วเนี่ย ฉันไม่กล้าออกสังคมอะ
อืม
ฉันอายอะ
ครับ
ฉันเคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ
อืม
แล้วฉันไป ฉัน ฉันไป ไปงานแล้วมือฉันสั่นเงี้ย อาจารย์พูดได้เลยว่าแผนปัจจุบันคุณก็รักษาไปนะฮะ
อืม ครับครับ
แต่ถ้ามีตัวช่วยตัวเสริมด้วยปัญจขันธ์เนี่ย
อืม
อาจารย์บอกได้เลยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะตอกย้ำ
<clears throat> ครับ
อาจารย์ไม่อยากจะใช้คำว่าลองอะ อย่างท่านผอ.เขาบอกว่าต้องลองดื่มนะคะ
อืม
อาจารย์ไม่อยากจะใช้คำว่าลองอะ
คืออยากให้แบบ
ให้มั่นใจเลยอะ
ดื่มเลย มั่นใจ
ให้มั่นใจเลย
แล้วก็ดื่มเลย
ให้มันมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
อืม ใช่
แล้วมันสามารถที่จะช่วยทำให้วิถีชีวิตเราเนี่ยสดชื่นขึ้น
อืมอืม
แล้วก็นอกจากสดชื่นแล้วมันมีความแข็งแรงกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยอยู่ในตัว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องว่าคำว่าต้องลอง อาจารย์ไม่ชอบคำว่าต้องลอง
อืม ครับ
คำว่าต้องลองมันเหมือนกับไม่ไม่ไม่มั่นใจอ่ะ
อืม
ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจัยเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนฮะเปลี่ยนความคิดของคุณผู้ชมด้วย
ใช่ใช่
นะฮะเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมต้องมั่นใจเพราะว่าอาจารย์นี่บอกว่าโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่มัน
อ่า
ไม่รู้จะใช้คำว่ามั่นใจหรือใช้คำอะไรมา
มันต้องมันมันมันสิ่งจำเป็นน่ะ
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่อ่าโรคมันก็พัฒนา
อืม อ่า
แล้วก็มันจำเป็นที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะต้องการให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ให้สุขภาพดีขึ้น
ครับ
อาหารเป็นหนึ่งในโลก
ครับ
อาจารย์บอกเลยอาหารเป็นหนึ่งในโลกคุณก็รู้อยู่ว่าเนื้อสัตว์ผักผลไม้ดีแต่อาจารย์บอกได้เลยในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจัย
อืม ครับ
สมุนไพรดี
อืม
แล้วคุณจะไม่ลองแต่อาจารย์ไม่ใช่คำว่าลองให้มั่นใจ
ครับ อืม
คนที่รักสุขภาพตัวเองรักตัวเองนอกจากจะออกกำลังกายแล้วกินดีแล้วทุกอย่างแล้ว
ครับ ครับ อืม
อาจารย์อยากจะบอกเลยว่ามั่นใจ
อื
ในสิ่งที่อาจารย์พัฒนาแล้วก็ต่อยอดมา
ม ถูก
ท่านผู้ชมจะเจ็บป่วยช้าลง
อืม
เป็นโรคยากขึ้นเฮ้ยจริงเหรออาจารย์อุบลเป็นโรคยากขึ้นก็ไม่จริงได้ยังไง
อืม
ในเมื่อระบบภูมิคุ้มกันคุณดีอ่ะ
ถูกครับ
ทำไมอ่ะคนบ้านเดียวกันน่ะ
อา
อีกคนหนึ่งเป็นวัณโรคอ่ะ
อืม
อาจารย์ใช้คำว่าคนบ้านเดียวกันเป็นวัณโรค
อืม
ทำไมพ่อแม่พี่น้องเป็นวัณโรคเอ๊ะทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็น
อืม
แล้วมันก็ใช้ห้องน้ำเดียวกันหรือไม่
ทั้งๆ ที่มันติดต่อได้
มันติดต่อได้
อืม
มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์กล้าประกาศว่าสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยมันเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็สดชื่นเพราะฉะนั้นดื่มไปไม่ได้เสียหายตรงไหน
ครับ ครับ อืม
มีแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะอาจารย์ใช้คำว่าพลังแห่งชีวิต
อืม อื
มันคือพลังแห่งชีวิตมันเป็นการต่อยอด
ม ครับ
สุขภาพคุณให้แข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่ใช้คำว่าต้องลองใช้คำว่าต้องดื่ม
ครับ อืม ต้องดื่ม
ต้องดื่มเลย
มั่นใจ
มั่นใจต้องมั่นใจในการดื่มนะคะ
มั่นใจ อืม นะครับ
เห็นไปเยี่ยมเคสตั้งหลายเคส
โอ้โฮ เยอะมากอาจารย์
เอา มีอะไรบ้างไหนลองเล่าสิที่แบบมัน
เยอะมาก
มันไม่น่าเชื่อมัน Amazing อ่ะอ่ะ
คือหนึ่งนะอาจารย์ครับที่
อ่ะ
ที่เราเห็นนะครับ
อ่ะ
ก็คือความเชื่อมั่นในตัวของอาจารย์
อ่ะ อ่ะ
นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ ก็ได้ชม ชื่นชมอาจารย์
ก็บอกแล้วนะคะว่าอาจารย์เปิดไปหลายๆสถานีมีแต่พรีเซนเตอร์
อืม อืม
ที่มาขอขอพูดว่าไอ้สมุนไพรตัวนี้ดีตัวนี้ดี
อืม
มีแต่เพียงแค่พรีเซนเตอร์
อ้อ
ไม่มีใครกล้ามาบอกว่า
บางทีเราก็ไม่รู้เอ๊ะ เขาเป็นใคร <chuckles> แล้วมีความรู้ทางด้านนี้จริงหรือเปล่า
อ่ะ
เราก็ไม่รู้เลย
เราก็ไม่รู้แต่มีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นในประเทศไทยอาจารย์กล้าบอกมานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยดิฉันเนี่ย
อืม อา ครับ อืม
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรอยากจะให้คุณเนี่ยมั่นใจแล้วก็ดื่มเลย
ครับ อา
เพราะฉะนั้นอาจารย์พูดได้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ว่าอันนี้ดื่มแล้วดีนี่ดื่มแล้วดี
ครับ
ในฐานะที่ดีเจชายไปเยี่ยมคุณลูกค้าเนี่ยเอาเด็ดๆสักสักสักกรณีสองกรณีที่
อืม เอาเด็ด ๆ เลยไหมอาจารย์
เออเอาเด็ดๆสิ
อุ๊ย ถ้าเด็ด ๆ นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว <chuckles>
<laughs> เด็ดด้านไหนอะ
เด็ด ด้านไหน
เด็ดเด็ดเด็ดอย่างนี้เหรอหรือเด็ดยังไง
<chuckles> สงสัยจะต้องเด็ดอย่างงี้แหละครับ
<laughs>
นะ จริง ๆ แล้วอาจารย์ครับ ก็คืออย่าง
อ่า
อย่างที่บอกครับอาจารย์ ก็คือเรื่อง เรื่องของหลาย ๆ ท่านนะนะครับ
อ่า
ที่ ที่ดื่ม
อ่า
นะครับ น้ำดื่มสมุนไพรของเรานะครับ แล้วก็ ก็มีหลาย ๆ เคสนะครับที่ที่บ่งบอกได้เลยถึงความความรู้สึกดี
ค่ะ
นะฮะความรู้สึกที่ดีต่อไม่ว่าจะเป็นทางอ่าท่านผอแล้วก็ตัวอาจารย์นะครับแล้วก็รวมไปถึงหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านนะฮะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าโรคภัยต่าง
ค่ะ
ๆ นี่แหละนะฮะผ่านทางช่องเรานี่แหละ
อ่า
นะครับแล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนมีความมั่นใจมีความ
ก็ ที่อาจารย์เห็นนะแต่อาจารย์ไม่ได้ไปแต่ดีชัยไป
ครับ
ที่ว่าท่านผออะนอนอยู่กับเตียงอะ
อืม
ชื่อชื่ออะไรนะนอนอยู่กับเตียงที่คุณตาไปเยี่ยมด้วยอะ นอนอยู่กับเตียงแล้วก็ท่านผอช้อนขึ้นมาแล้วก็ให้ดื่มอะ
อืม อ๋อที่บุรีรัมย์
อ่าใช่ที่ไปงาน
อ่าคุณยายพายายพา
เออเออโอ้โหอันนี้นี่
อืม
อาจารย์มีความรู้สึกเลยนะว่าเคสอย่างกรณีเนี้ย
อืมโอ้สุดยอดอาจารย์สุดยอดจริง
คือคืออย่างยายพาถ้ามีรูปอะก็ดีนะ
ๆอ่า
คืออาจารย์มีความรู้สึกว่า เป็นแบบเนี้ยอ่าอ่าญาติแทบจะปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วฮะ
ใช่ไหม
คือคือคือผอเหมือนกับไปไปไปชุบชีวิตใหม่
อ่า อ่า
นะครับเพราะว่าคือเราไปเห็นสภาพตอนแรกเนี่ย
เออเออแล้วทำไมถึงไปอ่ะอันนั้นนะเขาเขา
มีมีมีคนเขาเขาโทรมามาทางทางท่านผอ
อ่า อ่า
นะครับบอกว่าอยากให้เขาเข้าไปดูเคสนี้หน่อยเพราะว่าสงสารแก
อ่าเนี่ย อ่า
นะฮะแล้วแกก็อยู่คนเดียว
อ่า
นะฮะผอก็บังเอิญก็ผ่าน
อ่า อืม
ทางผ่านนะฮะก็ถ้าไม่แวะก็กระไรอยู่
อืม
นะฮะด้วยความที่เป็นเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเอื้อ
อืม
นะฮะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ฮะ
ก็เลยต้องแวะอาจารย์
ดูดิ
นี่ฮะแวะไปไปเจอสภาพนี้ก็คือนอนก็คือเหมือนรอพูดง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านก็คือรอวันตาย
เนี่ยดูสิ
อืม
หยดแรกที่เขากินนะถ้าเราดูดวงตาเขาเนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นปะ
ครับครับ
เห็นไหมขนลุกเลย
อืม
นี่แหละค่ะมันเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิดทวารอ่ะหรือเปิดต่อมรับรสอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะถ้ากินแล้วมีการอ่าสั่นๆหรือว่าแบบขนลุกเงี้ยดีค่ะ
อืม อืมอืมครับครับ
มีการตอบสนองดีท่านผอยังไม่หยุดนะ
ครับ
พอพอเริ่มแบบสั่นละแล้วก็แบบไอ้ต่อมรับรสเนี่ยมัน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 เปิดละปากเปิดเลย
อืม ครับ
สามารถพูดได้
อืม ครับ
แล้วท่านผอให้ดื่มซ้ำอีก
อืม
ซึ่งตรงนี้ถูกต้องค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่อาจารย์บอกได้เลยว่า ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่ควักคุณยายคนนี้ออกจากที่นอนแล้วให้ดื่มอ่ะ
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดดื่มแล้วนี่เนี่ยเห็นไหม
อืม
ให้ดื่มอีก
นี่นี่ตามเข้าไปอีก
ตามเข้าไปอีก
อืม
พอรู้ว่าดีแล้วเนี่ยท่านผอเนี่ยยิ่งกว่าคุณหมออีกนะฮะนอกจากจะส่องพระเก่งแล้วนะยังสามารถวินิจฉัยว่าต้องดื่มต่อ
ครับ <chuckles> อ๋อต้องเติมเข้าไปอีก
นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม
อืมอืมนี่นี่ร่างกายกำลังกำลังตอบสนองใช่ไหม
เติมอีก กำลังตอบสนองแล้วถ้ากล้องดีๆนะโค้ดไปที่ดวงตานะอาจารย์บอกดวงตาจะเปิดเปิดเลยเขาเรียกว่าดวงตาจะเปิดสมองจะรับรู้เลย
อืม เปิดแล้วใช่ไหมฮะ อืม อืม
และทุกอย่างก็จะดีขึ้นเห็นไหม
นี่นี่ฮะ
ลืมตาได้แล้ว
สีหน้าเริ่มเริ่มแล้ว
สีหน้าเริ่มดีแล้ว
อ่า
เพียงไม่กี่นาทีอ่ะ
อืม
ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอ่ะ
ครับ
ต่อการตอบสนองต่อสมุนไพร
อืม
ซึ่งตัวอาจารย์เองบอกเลยท่านผอยิ่งกว่านางฟ้าอีกไปขุดคุณยายนี่
ถูกครับ นี่ครับ
จากนอนอยู่
อืม
นั่งมากินข้าวได้
ครับผม
และกินข้าวอร่อย
นี่
เนี่ย กินข้าวอร่อย
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ชีวิตเปลี่ยน
อืม
ที่เดิมชีวิตเปลี่ยนดูหลานได้ด้วยอ่า
ครับ ครับ
เพราะว่าดีเจชายแท้ๆเลยนะเนี่ย บ้านแถวๆบ้านดีเจชายหรือไง
อยู่ใกล้ ๆกันนะ
อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม
บุรีรัมย์กับสุรินทร์
อ่า
ก็ทางผ่าน
นี่ไงแล้วนี่ลุกขึ้นมาแล้ว
นี่ๆ ๆ ๆๆ
ลุกขึ้นมา
นี่นี่ คือวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลง
อ่า
นะครับ ท
นี่ลุกขึ้นมาละ
อืม
จากคนที่รอมัจจุราชอ่ะอาจารย์ใช้ฟังตรงนี้เลย
ถูกครับ
ญาติเอามานั่งแค่
นี่
แล้วก็ปะแป้ง
โอ้ นี่ครับ นี่ทำงานได้
ฟันไม้ได้ด้วย ทำงานได้ด้วย
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ดูสิ
แล้วเป็นผู้หญิงอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยครับ
และ ซึ่งอาจารย์บอกด้วยเลยอันเนี้ยถือว่า Amazing สำหรับอาจารย์มาก
อืม ครับ
และถ้าเป็นญาติอ่ะญาติจะไม่กล้าป้อน
อืม
แต่อันนี้ผอ.ไปด้วยตนเองอ่ะผอ.รู้ทุกอย่างมั่นใจอ่ะ
ครับ มั่นใจ มั่นใจ
กินไปเลย
อา
ดื่มไปเลย
ครับ
ให้มั่นใจตรงเนี้ย
อืม
และไม่ต้องมาจับฉันเดี๋ยวฉันลุกขึ้นเอง
อา
เนี่ย
ครับ
ฉันลุกขึ้นเองแล้วฉันเดินเองไม่ต้องมาจับฉันนี่
ครับ ใช่
นี่คือ
เรื่องของร่างกายเรื่องของสายตาอารมณ์เปลี่ยนไปเลยนะครับ
โอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหม อ่ะดูสิ
อืม
อีกสักแป๊บหนึ่งหลังจะตรงแล้ว
นี่ ๆแกเล่น
อ่า อ่า
แกตลกด้วย <chuckles>
อ่า ถึงบอกเลยว่าเคสนี้เป็นเคสที่ตัวอาจารย์เอง Amazing และส่วนใหญ่อ่ะญาติคนไข้อ่ะ
นะ อืม
มักจะไม่ค่อยกล้าให้ดื่ม
ครับ
แต่ผอ.นี่เด็ดมาก
สุดยอดครับ
ดื่มไปปุ๊บขนลุก
อืม
คุยสักแป๊บหนึ่งให้ดื่มต่อ
อา ครับ คือเข้า เข้าถูก ถูกจุดเลย
ถูกจุดถูกจุด
อา
ซึ่งตัวอาจารย์เองบอกเลยเคสนี้เป็นเคสที่กรณีตัวอย่างแล้วก็ฟลุกไปได้ว่า
อืม อืม
คนที่ถือ walker ไม่ได้เจตนา
ครับ อืม
ที่ว่าโดนโดนอะไรเนี่ยถือ walker
อ่า ไฟ ไฟช็อต
ไฟฟ้าช็อต แล้วก็เป็นแบบ
แล้วก็ตกลงมาด้วยอืม
ตกลงมาก็มีปัญหาเรื่องไขสันหลัง
ใช่
ก็ไม่ได้เจตนา
ครับ
ทิ้ง walker ได้แล้วแล้วก็มานั่งข้างๆ
อืม โอ้โฮ
อาจารย์ก็พูดได้เลยว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นพ่อบุญดีชายเนี่ยที่
<laughs>
ที่ไปเยี่ยมบ้าน
ต้อง ต้องยกความดีความชอบให้กับท่าน ผอ. แล้วก็รวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับ
ใช่โอ้โห
ที่ไปกันดึกดื่นด้วยนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดาอันนี้
อืม แล้วก็ทางเข้าไปเนี่ยอาจารย์ โอ้โฮ ถ้าเห็นสภาพนี่แบบ
อ่า
คือแบบ คือใจผมนี่ อุ๊ย เรากลับดีกว่าไหม เพราะมัน
ถอดใจ
ใช่ครับ มันเปลี่ยวด้วย แล้วก็ แหม ชนบทก็อย่างที่ทราบ ๆ กันดีนะครับ
อ่า
พอตก
อืม
ค่ำมามันก็มืดมองอะไรไม่ค่อยเห็น
อืมอืมใช่
นะครับ แล้วก็ทางผ่านก็ต้องผ่าน ผ่านวัดด้วย
ค่ะอ๋อที่กลัวนี่กลัวผ่านวัดใช่ไหมฮะ
<chuckles> ผ่านวัดด้วย แต่ แต่ว่าทีมงานกันไปเยอะ แล้วก็มีของดีไม่เป็นไร
เนี่ยแหละค่ะ นี่นี่ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่านี่คือเคสที่ Amazing อีกเคสหนึ่งที่ว่า
อืม
คุณลุงจำลองอ่ะที่อยู่ในปทุมธานี
อ๋อ คุณลุงจำลองอยู่ที่คลอง คลองสิบ
หนองเสือใช่ไหมคลองน่ะอ่า
ใช่ ๆ คลอง สิบเอ็ดหรือคลองอะไรนี่แหละ อา ไม่ใช่คลอง
ค่ะ
สิบเอ็ด คลองอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
คุณลุงจำลองถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้นะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนมีสตังค์
ถูกครับ
มีความรู้
ครับ
มีสตังค์
ถูกครับ
แล้วก็จะหาหมอที่ไหนเนี่ยหาได้อยู่แล้ว
นี่ๆ ๆ ครับ คุณลุงจำลอง
เนี่ยค่ะ จะหาหมอที่ไหนเนี่ยหาได้อยู่แล้วและเป็นสะเก็ดเงินอะ
อืม อืม ครับ
สั่งทีอะเท่าไหร่
โอ้โฮ ห้าหก ลัง
อ่า
อืม คือแกมั่นใจมากครับ มั่นใจ มั่นใจสุด
ไม่ใช่มั่นใจมันประจักษ์ชัด
ๆ ประจักษ์ชัดใช่ครับ
ว่าว่ามันมั่นใจก็คือตอนแรกอาจจะไม่ได้ซื้อถึงห้าลัง
อา
ซื้อไปแล้วอ้าว ไปหาคุณหมอแผนปัจจุบันไปทั้งโรงพยาบาลผิวหนังโรงพยาบาลไหนที่ว่าเด็ดที่ว่าดี
ถูก อืม ใช่ใช่ครับ
คุณหมอคนไหนที่ว่าเก่งทางด้านผิวหนังไปหมด
ครับ ครับ
แต่ไม่สดชื่น
ถูก ครับ
ไปหมดก็ทาอย่างเดียว
ครับผมแล้วที่สำคัญอาจารย์นะครับ
อ่า
ก็คืออย่างที่เรารับทราบกันดีก็คือมีตุ่มขึ้นตามตัว
อ่า
แล้วแกก็พะวง
อายด้วย
อายครับ เพราะว่าคนเขามองว่า เอ๊ะ เป็นเอดส์หรือเปล่า
เป็นเอดส์ เป็นเอดส์หรือเปล่า
อืม
จะติดผมหรือเปล่าเนี่ยมานั่งข้างๆเนี่ยจะติดกันหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยแหละค่ะคือมันเป็นทางออกอ่ะ
อืม
อาจารย์มีความรู้สึกเลยนะว่าสองเคสเนี้ยที่อาจารย์ประทับใจแล้วมีอีกเคสหนึ่ง
ครับ ๆ
มีเคสไหนอีกไหมที่ที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง
อืม มัน มัน มันเยอะ คือ
มันเยอะ
คือแทบจะทุกเคสเลยที่ผมไปนะครับ
<laughs>
อืม ส มันสร้างความรู้สึกดี ๆ นะครับ ให้ให้กับ
อ่า
ให้กับพวกเรา แล้วก็รวมไปถึง
อ่า
อ่า ท่านที่ดื่มด้วย
อืม
นะครับ ก็คือทุกครั้งนะที่เห็นทีมงานนะจะมีความรู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็อยากจะเล่า
ค่ะ
อยากจะเล่าประสบการณ์
ค่ะ อ๋ออีกเคสหนึ่งที่ว่าอยู่ทางใต้อ่ะ
อา
คุณลุงอะไรนะที่ว่าเป็นอัมพฤกษ์ยกแขนไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อคุณลุงสุรินทร์
คุณลุงสุรินทร์อ่ะ
อา คุณลุงสุรินทร์
คุณลุงสุรินทร์นี่อีกอีกเคสหนึ่งอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่ามัน
ถือ ถือว่าเป็นเคสมหัศจรรย์อีกเคสหนึ่ง
ใช่
ถือว่ามหัศจรรย์จริง ๆแล้วก็เป็นเคสแรกด้วยที่
ฮะ
ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ได้ไป
และสัมภาษณ์ต่อเนื่อง
ถูกต้องครับติดตามผลตลอดเลย
ไม่ใช่สัมภาษณ์แบบทิ้งอ่าฮะ
ใช่ครับ ติดตามผลดูตลอด
อ่า
แล้วก็เป็น เป็น เป็นเคสที่ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์จริงๆ
อือฮึ
นะครับ จากคนที่นอนติดเตียง
ฮะ
แล้วก็ไม่สามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้
อ่า
นะครับ แต่ว่าวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ดื่มม่วงชื่น
ฮะ
นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวคุณลุงสุรินทร์เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับ
อ้าว
อืม นี่ครับกับ
จากที่ยกมือแทบจะไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
แล้วก็อยู่แต่บ้าน
ใช่ ๆ
ข้างบ้านเขาบอกว่าอีตาคนนี้มันออกไปไหนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วต้องนอนอยู่กับบ้าน
นอนต้องใช่ครับ
หลังจากเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมตอนนี้ออกวิ่งแล้ว
ถูกครับชาวบ้านเขางงกันเลย
อาจารย์ก็
<chuckles> ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงนี่งงมาก
ใช่ แล้วก็ดีเจดีเจชายที่อาจารย์ประทับใจก็คือดีเจชายอ่ะไม่ได้สัมภาษณ์แต่คุณลุงอย่างเดียวไปสัมภาษณ์คนข้างบ้านอ่ะดูดิ
อืม อืม ถูกถูกครับ นี่แกวิ่งโชว์เลยครับ <chuckles> เดี๋ยวหาว่าไม่จริง
อ่ะ อ่ะ
นี่
เนี่ยค่ะซึ่งอาจารย์บอกได้เลยอันนี้คือสิ่งที่แหมมันมันกลับฟื้นคืนชีพมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม ครับ ๆ
ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยคนปกติเนี่ยไม่มันมันไม่สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาได้ขนาดนี้นี่คือสิ่งที่ดีเจชายเจอจริงๆพบจริงๆ
อืม ถูกครับ ใช่
ซึ่งตัวอาจารย์เองอ่ะโอกาสที่จะไปเนี่ยมัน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 น้อยอ่ะเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ต้องอยู่ในห้องแลบนะคะต้องอ่าภารกิจเยอะแล้วก็
อืม ภารกิจเยอะ อืม อืม
สอนนักศึกษาด้วยนะคะเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยต่างๆด้วยแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
สอนหนังสือด้วย
อืม
อาจารย์ก็ไม่มีโอกาสไปพบปะ
ใช่
แต่อาจารย์ก็แอบดูไม่ว่าท่านผอ.หลายๆคน
อืม ครับ
แล้วมีอีกเคสหนึ่งที่ว่านอนนอนดูทีวีแล้วก็ไม่แน่ใจ
อืม
แล้วตอนนี้พลิกตัวได้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอมาว่าตัวเองอะเกี่ยวขาตัวเองอะพลิกตัวเองได้
อืม อืม ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ อาจารย์
อืม
มันประทับใจจริงๆ
อื้อฮื อ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสิ่งสิ่ง
สิ่งที่ สิ่งที่อาจารย์ทุ่มเท
ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยนะครับไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับ มีความรู้สึกภูมิใจไหมครับ?
ก็อาจารย์มั่นใจนะ
มั่นใจอืม
ว่าสมุนไพรที่อาจารย์คัดสรรมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นเอก
อืม
มันเป็นที่หนึ่ง
ครับ
และก็มันหาของที่จะมาชดเชยทดแทนเนี่ยยาก
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ทำมันเป็นตำรับ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเป็นสมุนไพรเดี่ยว
ครับ
อาจารย์พัฒนามาเป็นตำรับก็คือ
อืม
ตัวเสริมตัวเพิ่มตัวประกอบ แล้วก็ตัวมัดตรึง
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งตัวพุ่งตรงสู่เซลล์
อืม
แต่ละองค์ประกอบเนี่ยอาจารย์จะมัดตรึงแล้วก็พุ่งตรงสู่เซลล์ได้
อืม
และที่สำคัญที่สุดดื่มได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องกังวลว่าอาจารย์จะใส่สเตียรอยด์หรือเปล่าใส่สารต้องห้ามหรือเปล่าเรื่องอะไรอาจารย์จะไปใส่
อืม อืม
เพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าโนเนมอ่ะที่จะทำให้เขาติดอ่ะ
อืม อา
เรามีฝีมืออ่ะ
ใช
เรามั่นใจว่าเรามีฝีมือและงานตรงนี้มันคืองานที่เราท้าทาย
่ อืม ครับ ครับ
สิ่งที่จะตามมาในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้นะตัวอาจารย์เองบอกเลยไม่ต้องคำว่าใช้ลอง
อืม อืม
ให้ดื่มเลย
มั่นใจ
แล้วมั่นใจดื่มเลย
อืม ครับ
ไม่ยากแหมเวลาหมดอาจารย์เลยก็เลยต้องติดค้างคลิปดีๆนะนะคลิปดีๆแต่เดี๋ยวพอพอหมดรายการนี้ก็จะมีคลิปที่อาจารย์ตัดไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดีๆเหมือนกัน
<chuckles> อา ครับ ครับ
ที่อยากจะให้เราดูต่อเนื่องนะคะ
อืม
นะคะ
ครับ
ฮะ
นะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะหมดเวลา
ฮะ
นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่หมดไฟนะอาจารย์นะ ยัง ยังต้องต่อสู้
<laughs> จะหมดได้ยังไงล่ะไฟอ่ะไม่หมดค่ะ
อา <chuckles> ไม่หมดไม่หมดนะครับ
ฮะ
ก็ยังคงพัฒนาสิ่งดี ๆ นะครับมามอบให้กับท่านผู้ชม
ฮะ ฮะ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ก็ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางช่อง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ อ่า ในช่องทาง อ่า ทาง Social
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผ่านทาง
ก็มีจีเอ็ม เอ็ม Grammy และตอนนี้อ่าไม่ทราบว่าจานส้มตอนนี้รับได้แล้วนะเท่าที่อาจารย์เช็คเช็คอยู่ฮะ
อืม อ๋อไอพีเอ็มใช่ไหมครับ อืมจานส้มไอพีเอ็ม
นะคะไอ พี เอ็มก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะลองลองเปิดดู
หนึ่ง อา
หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะก็ลองดูนะคะห
ครับ <clears throat>
รือว่าติดตามทาง Facebook ก็ได้ฟ้าให้ทีวี
อืมทางเฟซบุ๊ก ทาง
นะคะ
ยูทูบนะครับ
อ่าฮะ
ก็พิมพ์คำว่า fahhai TV แค่นี้แหละครับคุณผู้ชม
อ่าแค่นี้ค่ะนะคะ
นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วล่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ อ่า ไปหาดูความ ความรู้ต่าง ๆ ล่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้ไว้ในหลาย ๆ เทป
ค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมก็ไปดูว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ แล้วก็ต้องการอยากจะ อ่า ดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปหาดูกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ก็ อ่า ติดตามนะครับในส่วนของรายการต่าง ๆ นะครับ ทาง fahhai TV ของเรานะครับ โดยเฉพาะรายการฟ้าหลังฝน แล้วก็รายการระฆังสุขภาพ วันนี้หมดเวลาอาจารย์
ค่ะ
อา
ก็ก่อนหมดเวลานะอาจารย์ขอฝากข้อคิดไว้ว่าชีวิตเราเนี่ยมีชีวิตเดียว
ครับ ครับ
นะถ้ารู้ว่าอะไรดีอ่ะต้องรีบปฏิบัติ
ครับ
และชีวิตคนเราไม่ได้ยืดยาวยาวนานไปสักเท่าไหร่หรอก
อืม
นะคะลมหายใจเราก็จะน้อยลงน้อยลงแล้วก็จะบั่นทอนชีวิตเราไปเรื่อยๆให้จบสิ้นไปเรื่อยๆแต่การที่เราจะสูญเสีย
ครับ
สิ่งต่างๆในการควบคุมตัวเองเนี่ย
ครับ
มันมันน่าสงสารอะ
อืม
เงินเต็มกระเป๋าแต่อยากจะกินโอเลี้ยงอยากจะกินกาแฟอยากจะกินสังขยาทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ
ต้องรักสุขภาพแล้วก็ต้องรักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่น
อืม ครับ
อาจารย์มั่นใจตรงนี้นะว่าถ้าเรากล้าที่เราจะรักตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
คนอื่นเราก็จะรักด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
ในฐานะที่ตัวอาจารย์เองเป็นนักวิจัยอาจารย์ส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านแล้วเพียงแต่ท่านจะมั่นใจแล้วก็ดื่มไหมแค่นั้นเองค่ะ
ครับ อืมอยู่ที่ตัวท่าน
อ่าอยู่ที่ตัวท่านค่ะ
ครับผมอ่ะ
ปลอดภัย
ไร้โรค
โชคดีค่ะ
โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ